แต่ว่าเมื่อมาแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเราโชคดีที่เราได้ พบผู้คนมากมาย ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเรา มีความหมาย มีคุณค่าต่อชีวิตของเรา รักเรา เมตตากรุณาเราเริ่มตั้งแต่แม่พ่อ ญาติผู้ใหญ่ ปู่ย่าตายาย แล้วเมื่อเราโตขึ้นก็ มีครูบาอาจารย์มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนนะที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเรา แล้วเราต่อมาก็ได้พบคู่ครอง ผู้เป็นที่รักของเรา รวมทั้ง มีลูกมีหลาน ได้พบ ได้เจอ คนที่อ่อนวัยกว่าเราแต่ ล้วนมีคุณค่ามีความหมาย ต่อชีวิตของเรา แต่ความจริงก็มีอยู่ว่าเนี่ย พบกับพรากเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คู่กัน เมื่อเจอแล้วก็มีจาก เป็นเช่นนี้ ไม่ว่ากับ ทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้ รวมถึงผู้คน ที่เรารักและรักเรา ที่มีความหมาย ต่อชีวิตของเรา ในยามพบเรามีความสุข แต่เมื่อพรากจากกัน ก็ย่อม มีความเศร้าโศก การได้เจอผู้คนที่มีคุณค่าถือเป็นโชค แต่เราก็ต้องยอมรับว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีการจาก มีความสูญเสีย เนี่ยเพราะเช่นนั้นเนี่ยย่อมเป็นธรรมดาที่เราจะมีความเศร้าโศกเสียใจ เมื่อเขาจากไป เราจะทำอย่างไรกับความเศร้าโศกเสียใจนั้น ส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมต้องอนุญาตให้เรา มีความเศร้าโศกเสียใจ การที่เราจะไปกดข่ม หักห้ามใจไม่ให้เศร้าโศก ย่อมเป็นเรื่องยาก แม้เราจะรู้อยู่แก่ใจว่าการสูญเสียการจากไปเป็นเรื่องธรรมดา ของชีวิต แต่เมื่อมีความผูกพันกันเสร็จแล้ว ในยามที่ต้องจากกัน ก็ย่อมเศร้าโศกเสียใจ การอนุญาตให้ตัวเองเศร้าโศก แทนที่จะหักห้ามกดข่ม เป็นสิ่งที่อาจจะมีประโยชน์สำหรับเรา แต่ถ้าว่าเราปล่อยให้ความเศร้าโศกนั้นเนี่ย ฉุดเรา ดำดิ่ง จนไม่เป็นอันทำอะไร จนจับเจ้า เศร้าสร้อย อันนั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่า เรากำลังปล่อยให้ความเศร้าโศกนั้นเนี่ย ทำร้ายเรา จะทำอย่างไร ที่จะไม่ให้ความเศร้าโศกนั้นเนี่ยมันกัดกินใจ จนกระทั่ง เราไม่รู้ว่า จะอยู่ไปทำไม ในเมื่อคนที่เรารักได้จากไปแล้ว มีทางใดที่เราจะ ทำเพื่อช่วยบรรเทาความเศร้าโศก ในทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็มีวิธีการที่จะช่วยให้เราบรรเทาความเศร้าโศกเสียใจ ในยามคนรักจากไป ด้วยการทำบุญอุทิศให้เขา หรือว่า อุทิศให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยได้ ประสบสุขในสัมปรายภพเพราะเราเชื่อว่า ผู้ที่จากไป อยู่ในภพภูมิใหม่ แม้จะเอาอะไรไปไม่ได้เลย ทรัพย์สินเงินทองคนรัก ชื่อเสียงเกียรติยศ แต่ว่า บุญย่อมตามติดไป และถ้าหากว่า ผู้ที่ยังอยู่ได้อุทิศบุญกุศลไปให้ ก็อาจจะเป็นการช่วยท่านได้ประสบสุขในสัมปรายภพ เมื่อทำเช่นนี้เนี่ย ลูกหลานที่ยังอยู่ ก็จะรู้สึก คลายจากความเศร้าโศก ไม่มากก็น้อย แต่ก็ยังมี อีกหลายวิธีที่เราจะทำได้นะเพื่อช่วยบรรเทาความเศร้าโศก มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย วันดีคืนดีก็สูญเสีย สามี ซึ่งจากไปเพราะโรคมาลาเรีย มาลาเรียนี่มันเป็นโรคคนจนนะ ไม่กี่เดือนต่อมาเธอก็ สูญเสียลูกชายคนเดียวจากอุบัติเหตุรถยนต์ พอสูญเสียทั้งสามีและลูกเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าชีวิตเธอไม่เหลืออะไรแล้ว เศร้าโศกเสียใจ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต แล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เพราะไม่เหลืออะไรแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็คิดถึงการฆ่าตัวตาย แต่ว่าเธอก็ยับยั้งชั่งใจไว้ได้ เธอเป็นพนักงานทำความสะอาด นะคลินิกแห่งหนึ่ง ไม่ได้ร่ำรวยอะไร วันหนึ่งเนี่ยกลับ ทำงานเสร็จเธอก็เดินกลับบ้าน ตอนนั้นมันก็ค่ำแล้ว ตอนที่เดินกลับบ้านเนี่ย ก็มีแมวผอมโซตัวหนึ่ง วิ่งตามเธอมา เธอก็ทีแรกก็ไม่สนใจ เธอไม่มีใจให้กับอะไรหรอก เพราะเธอยังเศร้าโศกเสียใจกับการสูญเสียสามีและลูก แต่พอเดินมาถึงบ้านเนี่ย แมวก็ยังตามเธอมา เธอแล้วก็สงสารเพราะว่าตอนนั้นมันมืดแล้วมันก็หนาวมาก ก็เลยอุ้มแมวตัวนั้นเข้ามา ในบ้าน เนื่องจากมันผอมโซมากเธอก็เลย รินน้ำนม ให้มันกินเต็มจาน เพราะมันดีใจมากมันเลียจนหมดเลยนะ เสร็จแล้วก็มาคลอเคลียพันแข้งพันขาเธอ เธอเห็นเธอก็อดยิ้มไม่ได้ แล้วเธอก็ฉุกคิดมาว่าเอ๊ะ ฉันยิ้มไม่ได้นี่นานแล้วหลายเดือนแล้วนะ ทำไมฉันยิ้มได้ แล้วเธอก็ได้คิดต่อไปว่าเนี่ยถ้าการช่วยทำให้แมว มันหายหิวทำให้ฉันยิ้มได้การช่วยคน เพื่อนบ้านผู้อื่น
อยากขอบคุณไทยวิชั่นค่ะ
น่าทำให้ ฉันมีความสุข นะเช่นกัน พอรุ่งขึ้นเนี่ย เธอก็ ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านที่ป่วยมานาน ไม่ได้ไปมือเปล่านะเธอ ทำขนม นะ ติดมือไปด้วย เพื่อนบ้านพอเห็นเธอก็ ยิ้มมีความสุข เธอเห็นเพื่อนบ้านมีความสุขเธอก็พลอยมีความสุขไปด้วย แล้วเธอก็ได้ตระหนักว่าการช่วยคนอื่นมีความสุขเนี่ย ก็ทำให้เรามีความสุขด้วยเหมือนกัน แล้วแต่นั้นมาทุกวันเนี่ยเธอก็จะ ออกไปทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น ทุกวัน แล้วเธอก็มีความสุขมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่ง เธอคลายจากความเศร้าโศก แต่ก่อนเธอนอนไม่ค่อยหลับเลย แต่ตอนนี้เธอ หลับได้ จากคนที่มีความเศร้าโศกจมดิ่งอยู่กับความ ห่อเหี่ยว กลับมา มีพลัง มีความสดชื่น เพราะอะไรนะ เพราะเธอได้ช่วยเหลือผู้อื่น การที่ได้ช่วยผู้อื่นที่มีความสุขเนี่ย มันเป็นการปลุกพลังเมตตากรุณา และมันเติมความสุขให้ใจ ซึ่งสามารถจะขับไล่ ความเศร้าออกไปจากจิตใจได้ เหมือนกับ น้ำเสียเนี่ยถ้าเราปล่อยน้ำดีเข้าไป น้ำดีมันก็ ขับไล่น้ำเสียไป โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปวิทน้ำเสีย ซึ่งเหนื่อยแต่ปล่อยให้น้ำดีเข้าไป มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะ รักกันมานานรักกันมาก อยู่ด้วยกันมา 40-50 ปี แทบจะไม่เคยแยกจากกันเลย เพราะเข้าใจกัน แล้ววันหนึ่งเนี่ยสามีก็ป่วยหนัก จนกระทั่งเข้าสู่ระยะสุดท้าย ภรรยานี่ เสียใจมาก แต่พอเธอคิดถึงวันที่สามีจากไปเนี่ยเธอ รู้สึกทำใจได้ยาก ใจเธอหวั่นไหว วันหนึ่งเธอก็บอกสามีว่าเนี่ยฉันจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีเธอ สามีเนี่ย ได้เตือนสติเธอให้คำแนะนำเธอว่า ถ้าฉันจากไปเมื่อไหร่ ก็มอบความรัก ที่มีให้กับฉันเนี่ย นำไปมอบให้กับผู้อื่น ต่อไป ภรรยาที่แรกไม่เข้าใจ หมายความว่ามีใหม่เหรอ สามีไม่ได้แนะนำอย่างนั้น สามีแนะนำให้เธอเนี่ย เผื่อแผ่เอื้อเฟื้อให้กับผู้คน เหมือนกับที่เคยเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีให้กับเขา โดยเฉพาะคนที่ทุกข์ยากคนที่ลำบาก พอสามีเสียชีวิตเนี่ย ผู้เป็นภรรยาก็เศร้าโศกเสียใจแต่ก็นึกถึงคำ ของสามี เธอก็พยายามที่จะออกไปเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เด็กกำพร้า คนไร้บ้าน คนยากคนจน หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ ถูกทอดทิ้ง เธอทำนี้ทุกวันทุกวันเพราะเรานึกถึงคำสอนคำแนะนำของสามี และในที่สุดเนี่ยเธอก็ หลุดจากความเศร้าโศกได้ เธอกลับมายิ้มแย้มแจ่มใส และมี พลังในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป เธอหลุดจากความเศร้าโศกเสียใจได้เพราะคำแนะนำของสามี ซึ่งสาระสำคัญคือว่าให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือนึกถึงผู้อื่น สิ่งหนึ่งที่ช่วยบรรเทาความเศร้าโศกได้นะก็คือ การช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น การนึกถึงผู้ที่ทุกข์ยาก และไม่ใช่แค่นึกถึงอย่างเดียวแต่ว่าลงมือทำอย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่ทำให้เศร้ามันไม่ทำให้ เจ้าจุกและจมในความเศร้า จนสิ้นเรี่ยวสิ้นแรง การที่คนเราได้ขยับออกไปทำอะไรสักอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นสิ่งสร้างสรรค์ และยิ่งเป็นสิ่งดีงาม มันก็ช่วย นำพาความสุขมาเติมเต็มให้กับจิตใจ จนขับไล่ความเศร้าความทุกข์ออกไปได้การจากไปของคนรัก สำหรับพวกเราแล้วเนี่ยนะสำหรับทุกคนมันคือความสูญเสีย แต่อย่าปล่อยให้มันเป็นความสูญเสียเท่านั้น ทำให้มันเป็นสิ่งที่นำไปสู่การสร้างสรรค์ ทำให้มันเกิดคุณค่าเกิดความหมายขึ้นมา กับชีวิตของเรากับชีวิตของผู้ที่ยังอยู่ คุณแม่คนนึงเนี่ยสูญเสียลูกสาว อายุเพิ่ง15เมื่อสักสองปีที่ผ่านมา ลูกสาวกำลังน่ารัก แม่ก็เศร้าโศกเสียใจมาก แต่วันหนึ่งเนี่ยแม่เหลือบไปมองเห็นจักรเย็บผ้า จักรเย็บผ้าเนี่ย เป็นของขวัญที่แม่ซื้อให้ ตอนที่เธออายุสัก9 หรือ 10 ขวบเพราะเธอเป็นคนชอบเย็บผ้า แม่เลยซื้อจักรเย็บผ้าให้และลูกสาวนี่ก็ใช้จักรเย็บผ้าในการเย็บผ้า ทำเปลือกหมอนทำปลอกหมอนทำผ้าคลุมไหล่ ทำอะไรต่ออะไรมากมาย เป็นของขวัญให้กับแม่เป็นของขวัญกับคนผู้คน แม่นึกถึง ลูกเห็นจักรเย็บผ้า ก็เลยเกิดความคิดว่าเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ยลูกเนี่ย ชอบเย็บผ้าด้วยจักรเครื่องนี้ แม่ก็เลยอยากจะใช้จักร เครื่องนี้เนี่ย ให้มันมีคุณค่ามีความหมายต่อลูก ก็เลยช่วงนั้นมันเกิดโควิดแพร่ระบาด เจอให้จักรใช้จักรเย็บผ้าของลูกนี่แหละนะ เย็บหน้ากาก ทำอย่างดีแล้วก็ชวนลูกชายมาช่วยทำด้วย หน้ากากที่เย็บเนี่ยเอาไปทำอะไรนะเป็นสิบเป็นร้อยเนี่ย ขาย เพื่อเอาเงินเนี่ยไปช่วยสนับสนุน หมอพยาบาล ที่กำลังอยู่แนวหน้า ช่วยผู้ป่วยโควิด การที่เธอใช้จักรเย็บผ้าของลูกเนี่ย ทำสิ่งดีที่มีประโยชน์ต่อผู้คน มันช่วยทำให้แม่เนี่ย คลายจากความเศร้าโศก ในด้านหนึ่งนะ ก็ยังนึกถึงลูกอยู่ แต่ด้านหนึ่งก็ภูมิใจว่า ได้ ทำสิ่งที่มีคุณค่า เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงความรัก ที่แม่มีต่อลูก แม่คนหนึ่งนะ สูญเสีย ลูกสาว ซึ่งกำลังมีอนาคตที่รุ่งโรจน์ เรียนจบจากเมืองนอก เศร้าโศกเสียใจมาก แล้ววันหนึ่งก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าเนี่ยลูกเนี่ยเป็นคนชอบ ต้นไม้ ลูกตั้งใจว่าเนี่ยอยากจะปลูกป่า ในบ้านเกิด แต่ลูกก็ไม่มีโอกาสได้ แม่นึกถึงลูก นึกถึงความฝันของลูก ก็เลยสานต่อความฝันของลูกด้วยการ ปลูกต้นไม้ทุกวันทุกวัน ความรักที่มีต่อลูกเนี่ยนะมันดลบันดาลให้แม่เนี่ย มีเรี่ยวแรง ที่จะเดินขึ้นเขาแล้วก็ปลูกต้นไม้ทีละต้นทีละต้น เป็นต้นไม้ที่ลูกรัก โดยทำนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ อาทิตย์หรือเดือนทำเป็นปี ต้นไม้แต่ละต้นที่โตเนี่ยมันทำให้เธอ รู้สึกภาคภูมิใจว่าเนี่ย ยินดีที่ได้ทำยินดีที่สานฝันของลูก แล้วก็รู้สึกว่าลูกนี้ไม่ได้ หายไปไหน แต่ลูกก็ได้เติบโตกลายเป็นชีวิตใหม่ในรูปของต้นไม้ แม่ทำนี้เป็น10 ปีนะ จน ภูเขาที่มันโล้นเตียนเนี่ย มันมีต้นไม้ร่มครึ้มและตอนหลังเนี่ย คนในหมู่คนที่อื่นเนี่ยพอรู้เข้าเนี่ยก็ประทับใจ ก็มาช่วยกันปลูกต้นไม้ บนเขาลูกนั้นเนี่ย ซึ่งมันเป็นเขาที่หัวโล้นเนี่ย พื้นที่เป็นร้อยๆไร่ ให้กลายเป็น ป่าใหญ่ แม่กลายจากความเศร้าโศก ก็ได้สานฝันของลูก และมีความภาคภูมิใจ ที่ความฝันของลูกเนี่ยมันได้นำไปสู่ ประโยชน์สร้างสรรค์ เรื่องราวเหล่านี้นะมัน เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจที่มันชี้เห็นว่าการทำสิ่งดีงาม ไม่ว่าจะเพื่อเป็นอนุสรณ์ของลูก ของผู้ที่จากไป เพื่อสานฝันของเขา หรือ เพื่อเกื้อกูลผู้อื่นเนี่ย มันสามารถที่จะเยียวยาจิตใจของเราและบรรเทาจากความเศร้าโศกได้ มันคือวิธีการที่ทำให้การจากไปคนที่เรารักเนี่ย ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ความสูญเสีย แต่มันยังมี มิติของความสร้างสรรค์ อาตมาคิดว่าหน้าที่ของเราอย่างหนึ่งนะที่มีต่อผู้ที่ จากไป ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นบุพการีหรือ คนรักหรือลูกหลานของเราเนี่ย คือทำให้การตายเขามีคุณค่า ถ้าเราปล่อยใจจมอยู่ความเศร้าโศกเสียใจหดหู่ห่อเหี่ยว นั่นเรากำลังทำให้ความตายเขาเนี่ยกลายเป็นเรื่องเลวร้าย ที่ซ้ำเติม ชีวิตจิตใจของผู้ที่ยังอยู่ มันคงไม่ใช่เป็นวิธีการที่จะให้เกียรติ หรือว่า แสดงความ เคารพผู้ที่จากไปโดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นบุพการีซึ่งอยากจะเห็นเรา มีชีวิตใหม่ ก้าวหน้า เดินหน้าต่อไป ด้วยใจที่สดชื่นเบิกบาน ผู้ที่เป็นบุพการีคงจะ หดหู่เสียใจถ้าหากเขามีญาณวิถีอย่างรู้ว่าการตายเขาทำให้ผู้ที่เขารัก ตกต่ำย่ำแย่ จนบางทีคิดสั้น แต่เขายินดีในสัมปรายภพนะเราก็ต้องทำให้ ความตายเขามีคุณค่าขึ้น ด้วยการอาศัยความตายก็เป็นแรงบันดาลใจ ในการทำความดีทำสิ่งสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์สุขทั้งแก่เราผู้ที่ยังอยู่และแก่สังคม ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าความเศร้าโศกเนี่ยมัน เหนี่ยวรั้งไม่ให้เราอยากจะทำอะไร มันจะพยายามยึด แล้วก็ฉุดเราให้จมดิ่ง อยู่กับความดำมืด เหมือนกับสิ่งที่ฉุดให้เราจมอยู่ในน้ำแต่ถ้าว่าเรา ระลึกถึงความดีของเขา อยากจะให้ความตายเขามีคุณค่ามันจะเกิดแรงฮึดสู้ขึ้นมา เดี๋ยวเพราะถ้ามีกัลยาณมิตรช่วยทำให้เราเนี่ยมีกำลังที่จะ ทำสิ่งดีงาม เพื่อทำให้ความตายเขามีคุณค่าขึ้นมา อาตมาคิดนี่คือหน้าที่อย่างหนึ่งนะของผู้ที่ยังอยู่ ไม่ใช่จัดงานศพให้สมเกียรติ ไม่ใช่จัดงานศพตามเจตนารมณ์ของเขาเท่านั้น แต่ทำให้การตายเขามีคุณค่า เหมือนกับตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ชีวิตเขามีคุณค่าอย่างไรเราก็ทำให้ความตายเขามีคุณค่าอย่างนั้นหรือยิ่งกว่านั้น แต่แล้วก็ตามเนี่ย เราต้องไม่ลืมว่า แม้ คนที่เรารัก จากไป แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยังอยู่ คนที่ยังอยู่เหล่านั้นเนี่ย ซึ่งมีอยู่มากมายหลายคน สักวันหนึ่งก็ต้องจากไป เช่นกัน คำถามคือว่า เราจะทำอย่างไร ที่จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ เมื่อเขาจากไป อันนี้เป็นการบ้าน ที่เราทุกคน ต้องคิด เป็นคำถามที่เราทุกคนต้องตอบ หลายคนได้จากไปไม่มีวันกลับแต่นั่นคืออดีต แต่มีหลายคนที่ยังอยู่กับเรา อายุมากกว่าเราก็มี อ่อนเยาว์กว่าเราก็มี แต่คนเหล่านั้นเนี่ย จะจากไปเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้ แต่การจากไปมันเกิดขึ้นแน่ โดยเพราะเมื่อเราตระหนักถึงความจริงว่า อะไรๆก็ไม่แน่นอน นั่นจะมาที่ว่าเนี่ยเรา จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เพื่อรับมือการจากไปของคนที่เรารัก ซึ่งตอนนี้อาจจะยังอยู่ใกล้ตัวเรา อาจจะอยู่ในบ้านเรา เป็นที่รักของเรา เราจะทำอย่างไรนะ เพื่อว่าใจจะไม่เศร้าโศกจมดิ่งอยู่กับความสิ้นหวัง ห่อเหี่ยวอย่างที่คนรักของเราจากไปในวันหน้า สิ่งหนึ่งที่เราควรทำคือว่า เตือนใจตัวเองอยู่เสมอ ว่า คนที่เรารัก สักวันหนึ่งต้องจากไป ถ้าจาก ก่อนเราถ้าจากทีหลังเรา ก็แล้วไป แต่ถ้าจากก่อนเรา อันนี้คือการบ้าน ข้อใหญ่ การเตือนใจให้ระลึก ถึงชีวิตของคนที่เรารักที่ ไม่เที่ยงนี่เป็นสิ่งที่เราพึงระลึกนึกถึงอยู่เสมอ ระลึกว่าเขา สักวันหนึ่งต้องจากไป ถ้าเราเตือนใจอย่างนี้อยู่เสมอ เมื่อถึงวันที่เขาจากไปจริงๆเราจะทำใจได้มาก การที่เราไม่ได้นึกถึงเลย ว่าคนที่เรารักเนี่ยจะจากไปเนี่ยนี่เป็นความประมาทอย่างยิ่ง และผู้คนเนี่ยทุกข์ทรมานเพราะความประมาทอย่างนี้เนี่ย มีนับไม่ถ้วน อาจจะเป็นเพราะเขาหลงลืมหรือเพราะเขาไม่กล้าที่จะคิด อาจจะคิดว่าการทำคิดเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นการแช่ง อัปมงคลแต่ที่จริงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เลยนะ มันเป็นการตระหนักถึงความจริงของชีวิตที่กระตุ้นเตือนให้เราไม่ประมาท ในทางพุทธศาสนาเนี่ยทำแล้วก็ตามที่ กระตุ้นเตือนให้ไม่ประมาทเนี่ยถือว่าเป็นมงคลนะ อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลุมุตตมัง ความไม่ประมาทในธรรมทั้งปวงข้อนี้เป็นมงคลสูงสุดประการหนึ่ง นึกไว้บ้างว่าคนที่เรารัก พ่อแม่ลูกหลานคนรักเนี่ย จะต้องจากไป ไม่ช้าก็เร็ว มันมีบทพิจารณา ความจริงบทหนึ่งนะชื่อว่าอภิณหปัจจเวก แปลย่อๆเนี่ย เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความแก่เป็นธรรมดาที่ล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ที่ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น ของรักของชอบใจนี่รวมทั้งคนรักด้วยนะ เราต้องพลัดพรากจากคนรัก ทั้งนั้น เตือนใจตัวเองเอาไว้ด้วยบทพิจารณาหรือบทภาวนาบทนี้เรื่อยๆในทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มใจ ในเวลาที่เกิดความสูญเสีย อันนี้เรียกว่าทำจิตนะ การพิจารณาถึงอนิจจัง ของทุกชีวิตรวมทั้งคนที่เรารัก แต่ถ้าไม่พอนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือการ ทำความดี กับคนที่เรารัก ถ้าเราทำดี กับคนที่เรารักอย่างเต็มที่ มีเวลาให้เขา ถ้าเป็นพ่อแม่นะก็ มีเวลาพูดคุยมีเวลาเยี่ยมเยียน นะมีเวลาดูแลมีเวลาใจใส่ ถ้าเป็นลูกเนี่ยนะก็เหมือนกันมีเวลาที่จะ อยู่กับเขาให้เวลากับเขามอบความรักให้กับเขา รวมทั้ง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขา การทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารัก ทุกโอกาส มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถจะรับมือ กับความสูญเสีย รับมือกับการจากไปเขาได้ หลายคนเนี่ย เศร้าโศกเสียใจ เมื่อคนรักจากไปเนี่ย มันไม่ได้เป็นความเศร้าโศกเสียใจธรรมดานะ มันเจอด้วยความรู้สึกผิด ว่าตอนที่เขาอยู่ เรามีโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆให้กับเขา แต่เราละทิ้งโอกาสนั้นไป ความเศร้าโศก กาลเวลาช่วยเยียวยาได้แต่ถ้ามันมีความรู้สึกเจือปนด้วยแล้วนี่ น่าจะบาดกินใจ โดยที่เวลาจะ ไม่ช่วยเยียวยาเท่าไหร่ ถ้าเราไม่อยาก ถ้าว่าเราดูแลเขาเต็มที่ ทั้งในยามที่เขาปกติสุขและยามที่เขาเจ็บป่วย ถึงเวลาที่เขาจากไปเนี่ย เราจะทำใจได้มากขึ้น เพราะว่าเราได้ทำเต็มที่เราได้ทำดีที่สุดแล้ว แล้วความรู้สึกผิดเนี่ย มันก็จะ โบยตีเราน้อยลง เพราะเรามั่นใจ ว่าเราได้ทำดีที่สุดกับเขา แต่บางทีคนเราเนี่ยก็ปล่อยปละละเลยโอกาส ซึ่งอาตมาว่าเป็นโอกาสทองนะยามที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าเรา ไม่รีบฉวยโอกาส ที่จะทำดีกับเขาเนี่ย เราต้องเสียใจในภายหลัง โดยเฉพาะเมื่อเขาจากไป มันมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่มาทำให้เราเนี่ยหลงลืมละเลย การทำดีกับคนที่เรารัก ส่วนคนเราคิดว่า ทำเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่เหมือนกับงานที่ต้องทำ ต้องรีบทำเพราะมีเส้นตาย กิจหลายอย่างในชีวิตของเราเนี่ยอีเวนต์หลายอย่างในชีวิตของเราเนี่ยมันมีเส้นตายที่ต้องรีบทำมันไม่ใช่แค่งานการบางทีก็เป็นมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่วนการทำดีคนที่เรารักเนี่ยมันไม่มีเส้นตาย เราก็เลยผัดผ่อนไปเรื่อยๆไปเยี่ยมพ่อ เยี่ยมแม่ต่างจังหวัด เอาไว้ ทำตอนสิ้นปีก็ได้ปีใหม่ ตอนนี้ มีอย่างอื่นให้ทำก่อนมีอย่างที่ต้องทำงานที่ต้องทำให้เสร็จหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ผัดผ่อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำกว่าจะรู้ตัวก็สายไปซะแล้วเพราะว่าเขาจากไปไม่มีวันกลับ ไม่ต้องมีสิ่งเตือนใจให้เราเนี่ย ไม่หลงลืมในเรื่องนี้หรือไม่มัวแต่ผัดผ่อน มีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ย จะมีเรื่องขัดแย้งกับแม่อยู่เป็นประจำเป็นธรรมดาของ ลูกชายหรือบางทีก็ลูกสาวด้วย แต่ตอนหลังเนี่ยได้มา เรียนรู้เรื่อง ความตาย ก็ได้ตระหนักว่าเนี่ย การที่จะปล่อยปละละเลยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความประมาท ก็เลยตั้งใจแล้วว่าเนี่ยเวลา อยู่กับแม่ จะเตือนใจตัวว่าเนี่ยจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้าย แกตั้งใจจะปฏิบัติกับแม่เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราหรือวันสุดท้ายของแม่ เพราะมันช่วยเตือนใจได้ดีมากจากเดิมที่เอาใจตัว พูดเสียงแข็งกระโชกโฮกฮาก ก็มาอ่อนโยนกับแม่มากขึ้น ไม่เอาไปทำตามอารมณ์หรือทำตามใจตัว แล้วความสัมพันธ์กับแม่ก็ดีขึ้น และต่อมาเชื่อว่าถ้าหากว่า ความสัมพันธ์กับแม่เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่าดีขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเนี่ย ถึงเวลาที่แม่จากไปหรือถึงเวลาที่ตัวเองจากไปเนี่ย มันก็จะมีเรื่องค้างคาใจน้อย เพราะว่าทำความดี ทุกโอกาสที่มี โศกนาฏกรรมของคนเราเนี่ย ประการนั้นคือว่าการที่เราผัดผ่อนในการ ทำความดีกับคนที่เรารัก เพราะเราคิดว่ายังมีเวลา แต่น่าจะเป็น ความประมาท ที่ต้องจ่ายด้วยราคาที่แพง มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอ ตั้งแต่เล็กเลย เธอก็อยู่กับป้า ป้านี่ก็เลี้ยงดูเธอมา จนกระทั่งเธอเรียนจบมัธยมเธอก็ไปเรียนต่อ เป็นพยาบาล อีกจังหวัดหนึ่ง และ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้กลับมาเยี่ยมป้า จนถ้าไปเป็นโรงพยาบาลไปเป็นพยาบาลอีกจังหวัดหนึ่ง จังหวัดหนึ่งในภาคกลาง ยิ่งไม่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมป้า ตั้งใจจะไปหลายครั้งก็ไม่ได้ไปเพราะงานเยอะ จนกระทั่งวันหนึ่งป้าป่วยหนัก ป้าก็เลย เธอก็เลย ติดต่อให้ป้าเนี่ยมา ดูแลรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่เธอเป็นพยาบาล แต่เธอก็ ไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมป้าทั้งที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน งานเยอะ ก็จะไปเยี่ยมหลายทีแล้วในห้อง ICU ก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวลา จนกระทั่งเนี่ย มีวันหนึ่งเนี่ยเธอตั้งใจเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปเยี่ยมป้า แต่พอถึงวันศุกร์ มีเพื่อนชวน ไปเที่ยวพัทยา เธอไม่เคยไป เที่ยวพัทยาไม่เคยน้ำทะเล ก็คิดว่าเนี่ย ไปเที่ยวก่อนนะกลับมาแล้วค่อยมาเยี่ยม ป้า บอกว่าวันอาทิตย์เย็นอาทิตย์กลับมาถึง ก็จะไปเยี่ยมป้าที่โรงพยาบาลถึงจนกระทั่งมาถึงหน้าโรงพยาบาลแล้ว ก็มาเจอเพื่อนพยาบาลด้วยกัน แล้วก็ได้ยินข่าวร้ายว่า ป้าเพิ่งจากไป วันนั้นเองไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น โอ้เธอเสียใจมากเลยนะ เธอเสียใจที่ จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้มีเวลาแม้กระทั่งไปเยี่ยมป้า ผู้มีพระคุณ เพราะเธอคิดว่า มันมีเวลา เธอรู้สึกเสียใจนะ ที่เห็นแก่การเที่ยวเห็นแก่ความสนุกสนาน และป้าจากไปเนี่ย เป็น10 ปีเธอก็ยังไม่คลายจากความเศร้าโศกนึกถึงทีไรก็ร้องไห้ อันนี้เพราะว่า ผัดผ่อนการที่จะทำความดี ให้คนที่เรารัก เรื่องนี้คล้ายๆกับ เรื่องราวพยาบาลคนหนึ่งเลยนะ จะอยู่ภาคใต้ ยายเนี่ยเลี้ยงดูเธอมา เพราะพ่อแม่เนี่ยไม่มีเวลาต้องทำค้าขาย จนกระทั่งพอเธอไปเป็นพยาบาล ก็เหินห่างจากยาย แต่ว่าพอได้เป็นพยาบาลเนี่ยก็โชคดีหน่อยนะ ได้กลับมาเป็นพยาบาลในจังหวัดที่เป็นบ้านเกิดคือพัทลุง ก็ได้มีเวลาอยู่กับยาย บ้างไม่ได้มากหรอกเพราะว่า งานเยอะ วันหนึ่งยายป่วยเธอก็ ติดต่อให้ยายมา ดูแลรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่เธอทำงานอยู่ ยังดีที่ได้มีเวลาไปเยี่ยมเยียนบ้าง แต่ไม่ค่อยมาก วันหนึ่งยายบอกว่าเนี่ย ได้ข่าวว่าที่ทะเลน้อยเนี่ยมีการสร้างสะพานใหม่ ยายอยากไป เธอบอกว่าได้เลยยาย แต่ว่า เสาร์ที่นี่ไม่ได้นะ เพราะว่าเพื่อนรับปริญญาต้องไปช่วย เพื่อน ยายก็ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าก็ได้ แต่พอถึงอาทิตย์หน้าพอผ่านอาทิตย์ไปบอกว่ายายป่วยหนัก ต้องเข้าห้อง ICU ไม่สามารถพายาย ไปดูสะพานใหม่ที่ทะเลน้อยได้ และไม่มีโอกาสอีกเลย เธอเสียใจมากนะเพราะว่า ไอ้ทะเลน้อยหรือสะพานใหม่นะ มันอยู่ห่างจากโรงพยาบาลแค่20 กิโลเอง ใช้เวลาไม่นาน พาไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ผัดผ่อนนะ ผัดผ่อนเพราะอะไรเพราะว่าคิดว่าการไปช่วยงานและปริญญาเพื่อนมันเร่งด่วนมากกว่า มันผัดผ่อนไม่ได้มันมี